ปอบผีฟ้าเป็นผีหรือเทพครับ ปอบผีฟ้า <coughs> เดี๋ยวนะ <laughs> อยู่ทางอีสานใช่ไหม ก็ปอบผีฟ้าก็เป็นผีเหมือนกันนะ เป็นผีเหมือนกันนะ เป็นวิญญาณ วิญญาณคนตุยไปแล้วเหมือนกันนั่นแหละ แต่เป็นวิญญาณในสิ่งที่ดีนะ มี เขาเรียกว่าอะไร มีครู มีอะไรอย่างเงี้ย พอตุยไปก็กลายเป็นผีฟ้าอย่างเงี้ยนะ ก็ยังเป็นผีอยู่นะ <laughs> แต่ เป็นผีหรือเทพถามแค่นี้เนาะ ปอบผีฟ้านะ ก็เป็นผีเหมือนกันนะ ไม่ใช่เทพนะ ยังไม่ใช่เทพนะ ก็เป็นวิญญาณที่หมดอายุขัยแล้วอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย แต่มีฤทธิ์มีเดชไง ก็เข้ามาสิงสู่คนที่เป็นร่างใช่ไหม แล้วก็ใช้วิธีการฟ้อนรำเพื่อขับรักษาโรคอะไรประมาณนี้นะ สมัยก่อนนะ จะมีความเชื่อแบบนี้นั่นแหละ เดี๋ยวนี้มันจะมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ในป่าลึกๆ ชาวบ้านที่อยู่ในป่าที่ห่างไกลความเจริญก็น่าจะมีอยู่นะ แต่มีน้อยมากแล้วล่ะ แต่สิ่งพวกนี้ลบหลู่ไม่ได้นะ เมื่อก่อนมันมีจริงนะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันมาไง มันมา มันก็เห็นแบบมีโรงพยาบาล มีหมอ มียา มีวัคซีนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะไป คนสมัยนี้ก็จะไปดูถูกคนสมัยก่อน เอ้ย งมงายไง มันจะไปหายได้ยังไง แค่ไปฟ้อนไปรำอย่างเงี้ย <laughs> โรคมันจะหายเลยเงี้ย <laughs> ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ มันมีมาก็อย่างนั้นแหละ ก็คือมันมีมานะ